สวัสดีครับพวกเรา Coupleza นะครับผมดาร์คฮิตครับ
วินเซนต์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lost Continent กันนะครับผม ก็สำหรับใครที่เห็นว่ามันคล้ายๆ Mu นะ จริงๆก็มันก็คล้าย
ใช่แหละ
<laughs> มันก็คล้ายแหละนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวภาพรวมไปแล้วนะฮะก็
ภาพรวม อืม
วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่เราจะแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่เราจะเติบโตไปพร้อมกันนะครับ
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้ทำ authentication นะครับ ดังนั้นต้องเล่นใหม่นะ <laughs> ผมแนะนำนะใครที่เล่น ควรที่จะใช้บัญชีที่มันเป็น Gmail หรืออีเมลที่มันถูกต้องนะครับ
ย้ำอีกครั้ง
ย้ำอีกครั้งเพื่อเวลาจะเล่นแบบ cross platform จะได้ไม่ลำบากเหมือนผมนะฮะ
อืม
ก็ใครที่ไม่เคยเล่น Mu มาเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับว่า ควรจะเล่นอาชีพอะไรนะครับผม
อืม
ก็อันนี้ Wizard นะครับ เป็นสายเวทนะ ก็ถือว่าเป็นสายที่เล่นยากพอสมควรนะเพราะว่าตัวเขาออกจะบางหน่อย
อ่า
ถ้าใครที่ ไม่เคยเล่น Mu มาแนะนำว่าข้ามไปเถอะ <laughs> นะครับอย่าเพิ่งไปเล่นไอตัวนี้นะฮะ
อ่า
ต่อมานะครับ Dark Knight นะ ก็จะเป็นสายนักรบลุยๆถือว่า
เพื่อนซี
เพื่อนซีเล่นกี่ทีก็เล่น Dark Knight นะฮะก็แนะนำว่าใครมือใหม่ อาชีพนี้ก็เหมาะสมนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้ง skill ที่อำนวยความสะดวกแล้วก็ ผมถือว่าของตัวอาชีพเนี่ยค่อนข้างมีขายเยอะ
อืม
นะครับก็คิดว่า น่าจะเล่นง่ายพอสมควรนะครับ
อืม
ต่อมาเอลนะครับ มีสองสายสายเวทกับสายบู๊นะครับ เราเรียกกันอย่างนั้น
อ่า
สายบู๊ก็เก่งไวนะครับ สายเวทก็ช่วย support เพื่อนนะครับ
ถ้าจะเล่นให้อยู่รอดก็เน้นเอลไซเวทไว้
แต่ว่ายังไงซะผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเปิดหลายจอควรจะมีเอลเวทสักจอหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันเปิดในโปรแกรมจำลองได้นะครับ
อ่าฮะ ได้
ดังนั้นเนี่ยโปรแกรมจำลองมันเปิดได้หลายจออยู่แล้วนะครับ อัดได้เลยนะครับ
อืม
ต่อมา Magic Gladiator นะครับ อาชีพที่จำเป็นจะต้องมีความรักในตัวเขานิดนึงนะครับ เพราะว่าเล่นค่อนข้างลำบาก
ยูนิคยูนิค
แล้วก็หลาย ๆ อย่างค่อนข้างที่จะเป็นลูกเมียน้อยพอสมควรนะแต่ไม่ใช่มันไม่เก่งนะ
อืม
หลัง ๆ มันเก่งจริง ๆ นะฮะ
อืม
ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อน ๆ นะ ที่จะเลือกเล่นนะครับ Dark Lord นะครับ อาชีพขี้โกงอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่จ๋าเลยอยากได้อาชีพที่โจมตีไกลถึกแล้วก็หน้าตาดีนะครับ
บึกบึน
อาชีพนี้ถือว่าแหลมเล่นง่ายนะครับ
อ่าเล่นง่าย
สายบู๊เนี่ยตรงๆตรงๆเนี่ยยังไงก็อยู่รอดได้นะครับ
อ่า
ต่อมา Summoner อีกอาชีพหนึ่งที่เล่นโคตรง่ายเหมือนกันนะครับ ใน patch ปัจจุบันนะ ซึ่งเป็น patch นี้จะเป็น season 15 part 2ถือว่าเล่นง่ายเพราะว่ามี skill คำสาปนะครับ
อืม
ถึงไม่มีคำสาปก็เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นสายเวทจริงๆอ่ะผมแนะนำว่า Summoner น่าจะดุนะครับ
อ่า
อันนี้หมัดนะครับ ผมเรียกง่ายๆว่าหมัดแล้วกัน
อ่า
นะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพยอดฮิตนะครับ เพราะว่าเล่นได้หลายสายนะครับ สายเลือดนี่ก็ถึก
อืม
แล้วก็ตีเป็นหมู่นะ แม้มันจะไม่หมู่มาก เหมือนเท่าสายเวทหรือสาย AGI นะครับ สายเร็ว
อืม
อุ้ยหลุดนะครับ น่าจะบ่นเยอะ เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่แล้วกันนะเพื่อนๆ ตะกี้นี้หลุดนะครับ ขออภัยมาไปต่อ ต่อมานะครับ ก็เป็นหอกนะครับ หรือว่า Gold Rancher นะฮะ
อืม
ก็อาชีพนี้ก็ถือว่า เอาตัวรอดเก่งนะครับ แล้วก็มีความถึกถ้าเป็นสายเร็วนะครับ แต่ว่านะครับเขาจะโจมตีแบบ เดี่ยวๆได้ มันอาจจะไม่มี skill หมู่เท่าไหร่
อืม
นะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องวิ่งเข้าไปแทงมอนนะครับ แต่กับคนเนี่ยเขาบอกว่าดุมากตัวนี้
อืม อ่า PVP ได้
PVP ดุมากตัวนี้นะครับผม ต่อมา
รุ่นวิสา
อันนี้เป็นสายเวทอีกตัวหนึ่งก็ถือว่า มันมีความใกล้เคียงกับ wizard ที่เป็น wizard ชายพอสมควรจำเป็นจะต้องเข้าใจอาชีพนี้ แต่ไม่ใช่มันไม่เก่งนะ ถ้าเข้าใจมันแล้วก็ เรียนรู้ประมาณนึงอ่ะ คือไม่ใช่มือใหม่ rune wizard ก็ทำ damage ได้ดีพอสมควรเลย
ก็เป็นหนึ่งเดียวของมัน
หนึ่งเดียวใครที่อยากหาความยากความท้าทายเล่น wizard แล้วก็ rune wizard สนุก
เออ ไม่รู้ของราคาแพงหรือเปล่านะ
ต่อมา Slayer นะครับ อาชีพใหม่ล่าสุดนะครับ ใน patch นี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพขี้โกงนะครับ ถ้ามองแล้วก็คล้ายๆ Dark Lord นะครับ
เป็นสายผู้หญิง
สายผู้หญิงเป็น knight ผู้หญิงแล้วกันเรียกอย่างนี้ แต่ก็ skill ระยะไกลนะครับ แล้วก็โจมตีรุนแรงนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากจะเล่นไวๆ Slayer เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ซึ่งไม่ใช่ผมแล้ว
อืม
<laughs> ผมจะเล่น knight เหมือนเดิมอยากไปช้าๆช้าๆนี่แหละ
อยากเล่นช้าๆเหรอ อืม
ช้าๆนี่แหละ นะครับ ผมตั้งชื่อกันนะเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ตึ๊ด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 
ช้าๆได้พระเล่มงามนะคะคุณได้ที่ชอบ
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ก็มันอาจจะมีความแตกต่างนะครับ จาก Mu PC ประมาณนึงมาเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจนะก็พูดอย่างนี้ อาจจะคล้ายๆ copy มาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม
อันนี้ต้องบอกกันนะครับ ใครที่เห็นว่ามันโหลด map หรืออะไรเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ย ตัว client มันจะโหลดมาประมาณหนึ่งแล้วเวลาเราย้ายไป map ไหนอ่ะมันถึงจะโหลด map ใหม่ แต่โหลดแค่ครั้งเดียวครั้งแรกเท่านั้น
อืม
นะครับ แล้วก็ Welcome Warrior นะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ก็คือมันจะแจก buff พวกนี้แหละนะครับ เป็นเวลา 3 วันนะ
อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่
ผู้เล่นใหม่นะครับ ดังนั้น 3 วันนี้ควรที่จะ 400 นะครับ
เออ
ก็
สามารถใช่ไหม
สามารถเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ สิ่งที่ผู้เล่นใหม่ต้องทราบนะครับ ก็คือว่า ต้องบอกอย่างนี้ก่อนมิวเนี่ยมันจะเกิด แต่ละอาชีพเนี่ยจะเกิดตามเมืองไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ
มีที่อยู่ของตัวเอง
ใช่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะหาก็คือ NPC ตัวนี้นะครับ Class Trainer นะครับ
Class Trainer
เป็นคนที่จะสอนนะครับ เราในการเรียน skill ต่างๆนะ
อ่า
ซึ่ง skill ต่างๆ เราก็เรียนจากไอ้คนนี้แหละ
เราก็เรียนตามเขาไปไม่มีอะไรยาก
ซึ่งเงื่อนไขมันจะต้องมีเงินประมาณหนึ่งนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ บอกว่าต้องการเงินต้องการค่า status หรืออะไรเราก็ต้องมีตามที่เขาสอนนะครับ
เราก็จ่าย life coach ไป
แต่ใครที่ไม่เคยเล่นLost Continent หรือว่าเกมที่ได้แรงบันดาลใจก็คือ Mu ถ้าใครไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ไม่ต้องไปเรียนทุก skill นะครับ เรียนบาง skill ที่ใช้ก็พอ
เออ
โอเค เราไปตีมอนกันเลยดีกว่านะครับ
เราจะได้เห็นบรรยากาศนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับผม frame rate อาจจะตกหน่อยนะครับ เปิดหลายจอจัด นะครับ สิ่งที่ผู้เล่นใหม่ต้องทราบนะครับ อันนี้จะเป็น Elf Soldier นะครับ หรือว่าเป็น NPC ที่จะให้แสงกับเรา นี่คือแสงนะ
อืม
แถบนี้คือแถบ buff นะครับ ซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราได้ buff จาก Welcome Warrior
อ่ะ
นะครับ ดังนั้นก็จะมี buff เพียบ อันนี้ NPC ไม่โหลดเว้ย <laughs> ช่างมัน นะครับ กดมุม ขวานี้นะครับ เป็นการโจมตีนะ แล้วก็มาตีพวกแมงมุมซึ่งมันก็ไม่โหลดอีกแล้วนะครับไอเน็ตเป็นอะไรวะ <laughs> นะครับ มาตีพวก มังกรแถวๆนี้นะฮะ
เปิดเยอะเกิน
เออให้มันไม่โหลดวะ ช่างมันนะฮะ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจตีเองนะ มาเปิดบอทตรงนี้ได้นะครับ
วิธี
Auto Attack นะฮะ อันนี้ต้องขออภัยนะเพื่อนๆ มันอาจจะหลอนๆนะภาพ ก็อันนี้ผมขออธิบายเลยแล้วกันนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่น่าจะอยากทราบนะครับ ในส่วนของ
Attack range
หรือว่าระยะการโจมตีนะครับ ซึ่งมัน ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ 8 อยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยแม่ง 8 นั่นแหละ ควรที่จะเป็น 8 นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้ครับ
Time to go back to starting position
หรือว่าเวลาที่เราจะกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับอันนี้นับเป็นวินาทีก็คือเรา
อ่า
ค่าเริ่มต้นก็คือ 10 วินาที แต่เราจะไม่เอานะครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับต่อมา
Target search type
อันนี้เป็นแบบ
Nearest
ก็อันนี้จะเป็นการ หาเป้าหมายนะครับนี่เลยนี่แปลว่าอะไรวะ
ใกล้ที่สุด
ใกล้ที่สุดอันนี้ล่ะ
Lowest HP เลือดน้อยที่สุด
หรือว่า เราก็เอาใกล้ที่สุดเข้าว่านะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญนะ อย่าลืมติ๊ก use
Use regular attack
แปลว่าการโจมตีแบบปกตินะ ก็คือเอาดาบไปเคาะมันนั่นแหละนะครับ
อืม
กด apply ด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมกด apply นะ apply คือการยืนยันไม่งั้นสิ่งที่เราตั้งไว้มันจะหายไปนะครับ
เออเดี๋ยวเผลอไปกด revert นะ
revert ก็คือ
กลับไปเหมือนเดิม
โอเค ต่อมาแถบนี้ครับ healing
Healing
นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการกินยานะ ดังนั้นเนี่ยค่าเริ่มต้นมันตั้งไว้50ก็เอาประมาณนั้นแหละ50ก็ให้มันกินยาเองนะครับ
อ่า แล้วเราควรตั้งไว้
ผมเอา70นะ
อืม
แล้วก็อันนี้แถบ skill นะ เดี๋ยวผมได้ skill ผมค่อยมาสอนนะครับ ต่อมา
Loot setting
ก็จะเป็นการเก็บ item นะครับ อันนี้ก็เป็น loot rate นะครับ ก็ระยะการเก็บนั่นแหละ ตั้งไว้แม่ง8นั่นแหละ แต่ปุ่มนี้จะเก็บมันคือปุ่มที่เก็บทุกอย่างนะครับ
เก็บทุกอย่าง
ที่อยู่ในระยะนะครับ ดังนั้นผมไม่เอา เอามันออกด้วยนะครับ ก็ผมจะเลือกเก็บเงิน
เงินกับ
เก็บเพชร
เพชร
เก็บของยอดเยี่ยม เก็บ Ancient Ancient นี่จะเป็น item set นะครับ แล้วก็ loot for item list ก็คือ item list ที่เราตั้งค่าเอาไว้ ซึ่งเราสามารถ add ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บคำว่า box นะครับ ซึ่งมันจะเก็บกล่องพวก blossom ต่างๆนะครับ
อ่า
กด add ด้วยนะ มันก็จะขึ้นบัญชีหัวหมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เก็บก็จะเป็น ขนนกนะครับ
ฟีเจอร์
ขนนกนะครับ ก็เก็บมันเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวผมคิดอะไรออกเดี๋ยวผมก็เอามาเพิ่มมันตรงนี้แหละ
ยาเยอะต้องมีไหม
นะ ยาเยอะไม่ต้องเก็บหรอกซื้อเอา
เออ
นะฮะก็กดปิดตรงนี้อย่าลืมกด
รวย
apply นะ ถ้าไม่ apply ต้องมากดใหม่นะครับ
apply ทุกครั้งนะคะ
โอเคแมงมุมผมโหลดแล้วมาแล้วแมงมุม เปิดบอทอยู่ตรงนี้นะครับ switch to auto นะครับ กดปุ๊บมันตีเองเลย นะฮะ
อ่าก็สบายและชิล
สบายแล้วครับ นั่ง up status อย่างเดียวนะฮะ
อืม
วิ่งไปหามอนหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่วิ่งไปหามอนนอกระยะนะครับ
แล้วเวลาเราจะแชทกับคนอื่นนะคะ
ก็นี่เลยนะ ง่ายๆ กดตรงนี้
อืม
มี normal มี global มีกระซิบ มี group มี guild มี
คล้ายๆนะ
system
อ่า
คล้ายคล้ายมากคล้ายมากนะครับ คล้ายมาก แล้วก็ระบบการเก็บเลเวลเนี่ย ผมแนะนำว่า ช่วงแรกๆเนี่ย ตีมอนหน้าเมืองไปได้ยัน30เลยนะ20 30แล้วค่อยเปลี่ยนที่ดีกว่านะครับเพราะว่ามอนหน้าเมืองมันทุบแล้วก็ตายแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตาย
อืม อืม
นะครับ อัพ stat ก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Knight เนี่ยมาปุ๊บอัพ strength อย่างเดียวเลยนะครับ point ไม่ต้องไปกดบวกรัวๆนะครับ มากดตัวเลขเอา มี 48 point กด
อืม
48 แล้วกด confirm นะครับ เราก็จะได้ point แล้ว
อืมอันนี้เป็น basic มากๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะแล้วอยากจะลองแล้วอยากจะลองเล่นในมือถือ อ่า
ในมือถือนี้ปุ่มกดง่ายนะครับ ปุ่มใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็
อืม
สามารถไล่จิ้มได้เลยนะครับ ใครที่ใช้โปรแกรมจำลองเล่นก็เล่นง่าย ๆนะครับก็แบบนี้เลย
ตัวใหญ่ดีนะตัวหนังสืออ่ะ
ต่อมานะครับ ปุ่มนี้ก็สำคัญ ปุ่มนี้มีชื่อว่า
โอเค
นี่
รูท
หรือว่าการเก็บของนั่นเองนะครับ อันนี้ผมตั้งแบบ auto ไว้ แล้วผมให้เขาเก็บแค่เงินอย่างเดียวนะครับ กับพวกเพชรเนี่ยกับกล่องบล็อกก็คือBox of Heaven นะครับ Box of Heaven มีความสำคัญนะเพื่อนๆ ก็ไอ้กล่องเนี่ยมันจะเปิดแล้วก็ได้ item ต่างๆ เช่นซาตาน หรือว่านางฟ้านะครับ ซึ่งเป็นของช่วยเล่นนะ ผมเปิดดูได้อะไรได้นางฟ้านะครับ
อืม เป็นผู้ช่วยเรา
นางฟ้าก็จะลด damage 20% เพิ่มเลือด 50 ใส่ไม่ได้เลยว่าไม่ถึง
ใส่เลยไหม โอเค
นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาได้ไหมกล่องนะครับกด use use นะครับ ไม่ใช่ประยุทธ์
เลย
ได้สร้อยได้สร้อยอันนี้ blossom นะครับเป็น cherry blossom play box นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก buff ต่างๆ ก็กด use ไปเลยก็ได้
อืม
use นะครับ ไม่ใช่ประยุทธ์ <laughs> แล้วก็
ยังเล่นอยู่
เราสามารถที่จะอันนี้ได้ buff ที่เป็น damage นะครับ ก็กดใช้ไปเลยนะครับ มีขนนกมาแล้ว ขนนกนี้เอาไว้สำหรับสร้างปีก C1 นะ
อ่า
แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้นะครับ ใช้ 10 ชิ้นกับ Chaos 1 เม็ดนะครับ
แล้วเก็บเอาไว้สะสม
ในการสร้าง มัน drop ทุกตัวนะ ทุกตัวกับมอนเลเวลอ่อนๆนะครับ ตีไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้เราต้องการเลเวล นะครับโอ้ยบล็อกนี้มันก็ drop
ซึ่งทุกอาชีพนะก็สามารถตีหน้าเมืองของตัวเองได้เลย
ใช่ ใครเป็นนักเวทนะครับ ทีแรกก็อย่าอีโก้สูงปล่อยเวทนะครับ เอามือเนี่ยแหละทุบเดี๋ยวมันก็ตายนะครับแป๊บเดียว
เอออย่าเพิ่งร้อนวิชา
อย่าเพิ่งร้อนอย่าเพิ่งร้อน นะครับ อัพ stat ก่อนเดี๋ยวเราจะย้ายที่แล้วคุณวินเซนต์
ไม่เร็วอ่ะ
มันเร็วอย่างเงี้ยแหละนะครับ
ก็สำหรับคนที่แบบว่า อยากจะเมาส์มอยกับคนไทยด้วยกันนี่มันสามารถยังไงเนี่ย
ก็จริงๆ เดี๋ยวผมต้องบอกในเรื่องของ Channel ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆผู้เล่นใหม่จะงงนะครับ
อืม
คือ Channel เนี่ย คือเซิร์ฟเนี่ยมีเซิร์ฟเดียวนะครับ ไม่มีหลายเซิร์ฟ แต่พอเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเซิร์ฟมันมีประมาณ
อ่า
60-70 เซิร์ฟ
โอ้โห
นะครับ จริงๆมันคือ Channel นะ
อ่า
เราเลือก Channel ไหนก็เจอเพื่อนๆได้หมดเลยนะครับ
อืม
ไม่มีแบ่งแยกนะครับ เมื่อกี้ผมเก็บอะไรมาวะ เก็บขวานผมใส่ขวานได้สองอันเอาโล่ออกไม่จำเป็น นะครับ มันอาจจะกดยากนิดนึงนะ มัน double click ไม่ได้นะครับ ได้ Heaven Box of Heaven ไปใช้อยากได้ซาตานอ่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ได้มา เพื่อ
สี่
ขี่แหละพี่ แหม เก็บเงินประมาณนึงก่อนนะเพื่อนๆสำหรับเราเพิ่งมาเล่นใช่ไหมเราควรที่จะมีเงินประมาณนึงเพื่อเอาไปเรียน skill นะครับ
อืม
ถามว่ามันมี quest ไหมมันมี quest นะ แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปทำหรอก
อืม
<laughs> อันนี้แนะนำง่ายมากนะครับ ไม่ต้องไปทำมันของรางวัลผมดู จนมันเยอะๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีอะไรให้เป็นประโยชน์กับเราเท่าไหร่
อืม
นะครับ แนะนำว่า เก็บเลเวล pure ๆไปเลยดีกว่านะครับ
อืม ก็ต้องบอกนะว่าเกมนี้ไม่ใช่แบบว่าเลเวลสูงแล้วจะเก่ง เสมอไปนะคะ
เพราะว่าผมเล่นจน400แล้วเนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่มีปัญญาเปลี่ยน master ด้วยตัวตัวเองนะครับ
บางคนก็คือง่อยไปเลย
ดังนั้นการฟาร์มเพชรเพื่อเอาไปซื้อ item ก่อนแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนอาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ใครเปิดหลายตัวหลายจอเนี่ยแล้วมีเอเวส คู่ใจเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนได้ง่ายอยู่
มีตัวช่วยเราไปขายก็ได้นะ
เพราะว่า monster เนี่ยบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงกับ เซิร์ฟแรงบันดาลใจ <laughs> เกมแรงบันดาลใจของเขานะครับ
ต้นฉบับเนี่ย
เกมต้นฉบับของเขาซึ่ง monster หลังๆเนี่ยโหดเอาเรื่องนะครับโหดมาก เดี๋ยวผมดูก่อนใกล้เปลี่ยนที่ยัง
ต้องทำให้ตัวให้เก่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
ก็ใครที่กำลังเล่น Knight อยู่ เล่นตามผมก็ได้นะผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดีย เลเวล16แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้เราสามารถที่จะกด auto run ได้นะครับก็ กด map นะครับแล้วก็คลิกที่ในเมืองนะครับผมจะไปเรียน skill นะครับมันก็จะวิ่งเองอัตโนมัตินะครับ
สบาย
สบายเนาะ
ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมมารับ buff กันทุก2 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ buff เนี่ยมันจะมีอายุอยู่ได้แค่2 ชั่วโมงนะครับ ก็ class trainer เขาจะสอน skill เรานะครับแล้วก็มาเรียน skill เบื้องต้นผมแนะนำว่าเป็นไซโคดีกว่าไซโคแลกกับ 90,000 มี 90,000 เองวะกู เหมือนจะยังไม่มีตังค์ไม่พอ มี 20,000 นะครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้โหรีอ่านมาเรียน skill ได้ไงเนี่ย
ตังค์ไม่พอใส่หัวไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่างอื่นล่ะ โอ้ยเริ่มต้นก็ 90,000ปะโถพ่อคุณ
พ่อคุณ
อันนี้ skill ควงนะเรียนได้ตอนเลเวล80แต่ราคามัน 29,000 ดูมันทำ
เหมือนกวนไงไม่รู้
กลับไปเก็บเวลต่อเดี๋ยวจะไปตีตัวอื่นแล้ว
ก็ใครที่มาเริ่มเก็บนะคะก็รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณมีเงินไม่ถึงแสนไม่ต้องมา ใส่หัวไป
คือเงินมัน เดี๋ยวมันจะ drop เยอะกว่านี้เดี๋ยวเราไปตัวที่มันโหดกว่านี้นิดนึง นะครับเดี๋ยวไปตี ไอตัวกระทิงดีกว่า
ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยมีอีเวนต์อะไรที่ทำให้เราแบบไปไวไหม
ไปไว ไม่มีครับนี่ไวสุดแล้วนอกจากซื้อ buff เพิ่มนะครับ ซื้อ buff เพิ่มแต่เราจะไม่ซื้อนะเราสายฟรีคงกระพันนะ คือผมเชื่อว่าคนเล่นเกมนี้นะสายฟรีก็เยอะอยู่นะครับแต่ระวังนิดนึงคือเกมนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแนวฟรี PK นะ เขาก็จะมาหลอย bot เราได้ซึ่งเซิร์ฟส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยมันเซิร์ฟ PVP นะ การเปิด bot เอาไว้แล้วตื่นมาตายนี้อาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ ดังนั้นก็อย่าลืม
มันมีขึ้นชื่อไหมว่าใครที่ทำเราก่อนหน้านะ
ผมไม่ค่อยสังเกตแต่ถ้ามิว PC เนี่ยมีทำไมมันกระตุกจังวะ
อืม
โอ้ยมาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรคุณมาทำอะไร
คนนี้คือใคร
อันนี้คือหมัดฮะ ดูสีสิดูบวกดิ
อืม ทำไมต้องแสงเยอะขนาดนี้แสบตามาก
ทำไมต้องทำให้แสบตา
เออจริงๆเราก็น่าจะเดินไปดูผู้เล่นคนอื่นน่ะ
ปล่อยให้เขาเก่งแล้วปล่อยเขา เรายังอ่อนอยู่นะฮะตีกระทิงแล้ว
แสงมันเรืองแสงมากเลยอ่ะ
ได้เงินไม่ drop เลยจะได้ skill ไหมเนี่ย อันนี้ เป็นกระจุก monster นะฮะ
อืม
เราสิงสถิตละแวกนี้ดีกว่านะครับแถวๆนี้แล้วเพื่อน
แล้วที่ดูแมปนี่เราว่ากดปกติเลยเนาะ
ๆใช่ แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่ามันไม่มีบอกเหรอวะ
จริงๆมันจะมีบอกนะครับมันจะมีคำว่ามีบอกนะครับ หรือผมอยู่ใกล้อะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่เปล่า
เอ้ยอยู่แถวนี้
แดงแดงเออ
จริงๆมันจะบอกนะครับมันจะมี สัญลักษณ์บอกว่าเราอยู่ตรงไหน แต่อันนี้มันไม่มีว่ะไม่เป็นไร โอ้กระตุกจังเลย การเปิดหลายจอนี้มันไม่ดีอย่างนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจก็คือเวลาที่มันวิ่งไปติดอะไรเนี่ยมันจะรู้สึกแบบขัดแต่ก็อย่างว่านะเขาพยายามทำดีที่สุดของเขาแล้ว
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าเกือบเรียบเนียน เป็นเนื้อเดียวกัน
ก็เกือบนะ คือเกมไม่ได้กระตุกนะครับเครื่องผมกระตุกเองนะเพื่อนๆที่บอกอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อสมทบทุนให้คุณดานิซื้อ คอมใหม่
จะบอกว่าเครื่องนี้ไม่ได้ผ่านการ restart มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ
คือจริงๆอ่ะเราอ่ะอยากทำ stream นะ แต่
แต่ด้วยอุปกรณ์มัน
ด้วยสังขารของอุปกรณ์เรา
monster อยู่ไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บเวลประมาณนึงกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปเรียน skill กัน ครับผมก็หลังจากเก็บเงินมาสักระยะนะฮะเรามี 240,000 แล้วลืมดูนะครับหลับนะครับก็มา เรียนกับ class trainer นะครับแล้วก็เลือก
เออ
skill ที่เราอยากได้นะผมแนะนำว่าไซโคดีกว่าเพราะว่ามันหมุนๆนะครับมันดี
ไซโคลน อืม
นะหรือว่าจริงๆแม่งก็เหมือนกันหมดนั่นแหละเพราะว่าดูจากการคำนวณนะครับ base damage เอ้ยอย่าไปจำมันเลยเอาง่ายๆเอาไซโคนไปเถอะ <laughs> ไซโคนนะครับแล้วก็วิธีการ set skill เนี่ยกดเมนูแล้วก็
เมนู Auto Attack
นะครับจากนั้นไปที่ช่อง
Skill and Buff
setting นะครับแล้วก็เลือกไซโค แล้วก็ apply นะอย่าลืมนะ แล้วก็ไอช่องตรงขวาเนี่ยเดี๋ยวมันจะว่างนะครับแล้วก็เซตใส่ skill ของเราได้เลยนะเอาไซโคไปยัด skill แรก
อืม
skill แรกดีกว่านะฮะก็ปิดไปนะเดินออกไปข้างนอกหน่อยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาให้นะฮะ ไอไซโคเนี่ยนะครับผม มาเฮ้ย อันนี้แนะนำเพื่อนๆก่อนสำหรับใครที่มีเงินประมาณหนึ่งนะ แบบว่าเปิดบอทเหมือนผมเนี่ยก็หลับนะครับ ก็ให้มาซื้อพวกอาวุธก่อนนะ กับนี่ช่างตีเหล็กนะ ก็ใครที่เล่นอาชีพอื่นอาจจะงงนะ ก็หาดูเอานะครับ อยู่ในเมืองเนี่ยแหละจะมีคนขายพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออลองเดินดูลองเล่นดู
เดินดูเดินดูผมขาดอะไรปะวะ ใส่ได้เลยนี่หว่า stat ถึงนะครับ เอาเนี่ยแหละ เท่ดีตังพอใช่ไหมกด buy นะครับซื้อ2อันนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ต้องถอดของเก่าออกก่อนนะ มันใส่เลยไม่ได้ผมลองแล้ว
มันแบบสลับกันไม่ได้เลยเหรอ
ใช่
อืม
เขาบอกว่า เขาวิจัยมาแล้วว่าบางคนเล่นเกมแล้วเป็นง่อยเขาก็เลยใส่ระบบนี้เข้ามานะครับ เพื่อป้องกันคนเป็นง่อย
จ้ะ จ้ะ เอาแค่แบบว่า
นะ
autoplay นี่ก็เยอะแล้วใช่ไหม
<laughs> จะต้องใช้มือหน่อยประมาณนั้น
อืม
นะครับ
มีความพยายามนิดนึงคลิกนิดนึง
ใช่ ผมบัฟก่อนหุ้ยทำไมกระทิงมันเยอะจังวะ
เฮ้ยมีคนลากแน่
นี่ผมมี skill แล้วนะ สังเกตนะครับ หมุนติ้วๆเลย
เดี๋ยวไม่ต้องตายตรงนี้
เฮ้ยโห มอนมันคานามือที่ไหนล่ะเห็นไหม
ไม่ใช่หมายถึงคนก่อนหน้านี้
อ๋อคนก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมไม่น่าจะมีใครตายจากไอ้ตรงแถวนี้นะ ก็ อันนี้จุดต่อไปนะ ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆว่าให้ไปเก็บกับมอนที่มันเก่งกว่านี้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะ เก็บเลเวล นะครับ
เออ
โอ้มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
เฮ้ยแล้วเกมในเพลงอ่ะเพลงในเกม
เพลงในเกมคือ
มันเหมือนกับในมิวไหม
เฮ้ยมันโอ้โหแทบจะลอกทุกอย่างขนาดเสียงมอนร้องยังเหมือนกันเลย
เออ
เสียงแม้แต่คนคางเวลาโดนโจมตีมันยังเหมือนกันเลย <laughs> ดังนั้นเหมือนนะครับ เหมือนหลายอย่าง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเลเวลไปได้ระยะหนึ่งก่อนนะครับ
เออ
ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนอาชีพคลาสหนึ่งกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปบอทก่อนนะสักเลเวล150เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดีกว่าว่า
เออ
วิธีการเปลี่ยนอาชีพคลาส2เนี่ยคลาส1ไปคลาส2เนี่ยมันเปลี่ยนยังไงนะครับผมแล้วผมก็จะได้ไป
อืม
reset ไอคอมเนี่ยมันกระตุกเหลือเกินนะครับ
<laughs>
ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ ใครที่อยากมาเล่นตามนะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็น เวอร์ชัน global นะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเนี่ยก็อาจจะเจอคนต่างชาติเยอะหน่อยนะครับคนไทยก็น่าจะมีนะครับ
อืม
ส่วนใครที่ถามว่ามีกลุ่มไหมยังไม่มีนะครับ ผม search ดูแล้วก็ถ้าใครมีกลุ่มก็ฝากแปะไว้ในลิงก์ให้หน่อยนะฮะเผื่อเราจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็มาซัดต่างชาติด้วยกัน
เออ
ส่วนใหญ่เวียดนามเยอะผมไปสังเกตมาแล้ว นะฮะ
เราไม่ตีพม่าใช่ไหมตีเวียดนาม
ไม่ ตีเวียดนามครับตีเวียดนาม คนเล่นมิวมักจะตีเวียดนาม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ แบบว่าสนใจจะถามเรื่องเกี่ยวกับมิวเนี่ยแหละ ก็ถามมาได้นะคะ แต่เราจะตอบได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
โอเค ใครมีของก็ donate ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เป็น knight กากๆนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ พบกันวิดีโอหน้านะครับ พบกันวิดีโอหน้าก็ได้เป็นการเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับ
เออ
โอเค วิดีโอนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ